ใช้อะไรเป็นเครื่องตัดสินว่า สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเป็นผลของกรรมเก่าหรือกรรมใหม่ ไม่ว่าจะถูกห่อหุ้มด้วยโลกอันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ทางพุทธชี้ว่าคุณกำลังอยู่กับผลกรรมของตัวเอง ถ้าไม่ใช่กรรมใหม่ก็กรรมเก่า พระพุทธเจ้าทรงชี้ว่า กรรมเก่าของมนุษย์ ก็คือสิ่งที่เลือกไม่ได้ตั้งแต่เกิด ได้แก่กายแบบมนุษย์นี้และจิตสำนึกแบบมนุษย์นี้ ส่วนกรรมใหม่ของมนุษย์ คือสิ่งที่เลือกได้ว่าจะให้เป็นอย่างไร ได้แก่เจตนาดีชั่วเบียดเบียนหรือเกื้อกูล มีศีลหรือทุศีล ฉะนั้น หากสิ่งใดบังเกิดขึ้นแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ ผลจากการควบคุมหรือขวนขวายพยายาม สิ่งนั้นเป็นผลของกรรมเก่า เช่น ถูกรางวัลใหญ่ที่เขาจัดรายการชิงโชค หรือจู่ๆมีตีนผีขับมาชนท้ายดื้อๆ แต่หากสิ่งใดเกิดขึ้นด้วยผลของความพยายาม ความตั้งใจให้เกิดขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งผลกระทบทางใจทางความรู้สึก สิ่งนั้นเป็นผลของกรรมใหม่ เช่น เลือกที่จะไม่ทำร้ายตอบคนที่ทำร้ายก่อน จึงเบาใจจากการไม่ต้องสู้รบปรบมือ เลือกที่จะไม่ผิดกาเมทั้งที่มีโอกาส จึงโล่งใจไม่ต้องรู้สึกผิดในภายหลัง เลือกที่จะปลีกตัวออกจากสังคมหัวราน้ำ จึงปลอดโปร่งกายใจไม่ต้องสติเพี้ยน กรรมเก่าเป็นตัววางแผนว่าชีวิตนี้คุณต้องพบกับอะไร ส่วนกรรมใหม่เป็นตัวแทรกแซงให้เกิดอะไรขึ้นหลังจากพบกับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง สรุปโดยย่นย่อ การตั้งความเชื่อแบบพุทธ คือทำไว้ในใจว่า กรรมไม่ได้เริ่มทำกันที่ชาตินี้ ชาตินี้เกิดมาเป็นอย่างนี้ด้วยผลของกรรมเก่า แต่คนที่นึกว่าอะไรอะไรถูกกำหนดไว้หมดแล้ว ดิ้นหนีหรือทำอะไรให้ดีขึ้นไม่ได้แล้ว จัดเป็นมิจฉาทิฏฐิ จัดเป็นมิจฉาทิฏฐิ เป็นต้นเหตุกรรมใหม่ในแบบงอมืองอเท้า ไม่ใช่ทางไปสู่ความเจริญ ไม่ใช่เหตุแห่งความสบายกายสบายใจทั้งวันนี้และวันหน้า